สวัสดีน้องมนตรี น้องมนตรีกับพี่ เงินขาว มนตรีเงินขาว อันนี้ ช่อพกา พี่ช่อพกา พี่ใหญ่ช่อพกา มีใครอีก อ้าว อยู่ข้างนี้เยอะแยะเลย ข้างนี้เยอะแยะเลย เอาเลยเยอะเลย โอ้โห ได้ยินเสียงหลวงปู่ไม่ได้เลยนะ ได้ยินเสียงหลวงปู่เดินตามเป็นพรวนเลยเนี่ย แล้วหลวงปู่จะทำงานได้ไหมเนี่ยลูก เดี๋ยวหลวงปู่ต้องไปทำงานข้างนอกด้วยนะ ห้ามออกไปนะครับลูก ห้ามไปนอกนะ เล่นอยู่ในวัดนี่นะครับเด้อ เล่นอยู่ในวัดนี่นะ พากันเล่นในวัดนี่นะครับ เล่นพักผ่อนอยู่ในวัดสบายๆนะ ไม่ต้องเดินตามไปนะ อ่า เดินมาทางนี้เจอสมาชิกจิวหลิว สมาชิกน้อย เด็กน้อยสาม สามเหมียว มีสีดำ สีเทาและสี วิเชียรมาศ อยู่นี่อ่ะพี่ๆทักทายหน่อยลูก พี่ๆทักทายหน่อย สมาชิกมาใหม่แล้วครับ สมาชิกมาใหม่อีกแล้วครับ น้องเหมียวเล็กสุด เล็กสุดเลย ตอนนี้เริ่มคุ้นเคยกับพี่แล้ว มาหลายวันแล้วอยู่แอบอยู่ข้างหลังโน้นสวนมะเขือ อยู่ในสวนมะเขือ ตอนนี้เริ่มมาเดินเล่นกับพี่ๆได้แล้ว อ่ะพี่ๆพาน้องเล่นหน่อยนะ พี่พาเล่นน้องเล่นหน่อยนะครับ <coughs> นี่นะนี่เดินนี่สีลายๆนี่หนึ่งลาย หนึ่งลายหนึ่งดำ แล้วก็ ลายวิเชียรมาศหนึ่ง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 เหมียวน้อยครับ อ่ะพี่ๆพาน้องเล่นหน่อยนะครับ พี่ๆพาน้องเล่นหน่อยนะ ครับก็ขอนำภาพความสุขความน่ารักของน้องๆเหมียว ที่เดินตามหลวงปู่ไปทุกที่ทุกที่ วันนี้คงจะงานคงจะไม่สะดวก ต้องรอให้เหมียวหลับก่อนนั่นแล้ว <laughs> เหมือนเลี้ยงลูกเหมือนเลี้ยงลูกน้อยเลย ถ้าลูกไม่หลับก็ไปทำงานอื่นไม่ได้เนาะต้องเลี้ยง ต้องให้ลูกหลับก่อนเนาะ แต่นี่เยอะเกิน ลูกลูกน้อยเยอะทางนู้นหลับทางนี้ตื่นทางนู้นกระจองงองแง ได้ยินเสียงหลวงปู่ก็ไม่ได้ ยินเสียงหลวงปู่ปุ๊บวิ่งมาหากันเลย ออดมาอ้อนมาร้องกระจองงอแง <laughs> เล่นกันก็มีกวนกันก็มี <laughs> แล้วจะไปทางไหนได้เนี่ย วิ่งตามกันเป็นแถวๆเลย วิ่งตามกันเป็นแถวๆเดินตามกันเป็นแถวๆแล้วหลวงปู่จะไปทางไหนได้ลูกเอ้ย ครับก็นำภาพ ความน่ารักของน้องๆเหมียวที่ เดินตามหลวงปู่ไปทุกๆที่ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวต้องหลอกล่อให้เขาหลับก่อนถึงจะได้ทำงานได้ เขาก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ